สวัสดีค่ะพบกับนุ้ยพระนครฝ่ายเกษตรนวมินทร์ค่ะวันนี้ค่ะนุ้ยจะพามาดู Raptor ค่ะแต่งหล่อขนาดไหนติดตามชมกันเลยค่ะตอนนี้ค่ะนุ้ยใส่กระจังหน้าค่ะคุณพี่ลูกค้ายืนอยู่ข้างหลังนุ้ยอยู่เลยนะคะดูการถ่ายทอดคลิปวิดีโอนะคะตัวนี้ค่ะเป็นกันชนหน้าค่ะเป็นของ hamer Thailand ค่ะตัวนี้ออกแบบเฉพาะล่าสุดเลยค่ะสำหรับตัว Raptor เท่านั้นค่ะตัวนี้ค่ะมีไฟด้านหน้าค่ะเพื่อออกแบบมาโดยเฉพาะเลยนะคะสำหรับตัว Raptor ค่ะตัวนี้ใส่นะทำอะไรใส่เพื่ออะไรค่ะตัวนี้ค่ะเวลาสมมุติเกิดมีอะไรเกิดขึ้นค่ะป้องกันตัวรถของเราค่ะคุณลูกค้าป้องกันตัวรถของเราแล้วก็ป้องกันตัวเราค่ะตัวนี้ค่ะด้านข้างของเราค่ะใส่ยางค่ะเป็นยางโตโยไทยค่ะตัวโช้คค่ะเป็นระบบวาล์วแบบไฟฟ้าค่ะตัวนี้ประมวลผลแบบไฟฟ้าค่ะเวลาตัวโช้คนะคะตอบรับเวลาเด้งขึ้นเด้งลงค่ะประมาณห้าร้อยรอบต่อวินาทีเลยทีเดียวค่ะที่เดียวของ Fox เลยค่ะด้านข้างของเราค่ะใส่สติกเกอร์เข้าไปค่ะออกแบบพิเศษเลยนะคะตามความชื่นชอบของแต่ละบุคคลเลยค่ะด้านบนค่ะใส่ hamer ค่ะเป็นเหล็กหลังคานะตัวนี้บรรจุนะบรรจุได้ประมาณสามร้อยกิโลกรัมนะคะตัวนี้ค่ะ hamer ค่ะเป็น roll bar หลังของเราค่ะใส่ของ hamer อีกแล้วค่ะตัวนี้ออกแบบพิเศษเลยตัวนี้ใหม่ล่าสุดเลยค่ะจาก hamer Thailand เลยค่ะด้านหลังของเราค่ะตัวนี้เป็นกันชน hamer เลยนะคะกันชน hamer เลยนะคะเป็นไฟ แอล อี ดี ค่ะเวลาถอยหลังไฟก็จะชัดเจนเพิ่มมากยิ่งขึ้นเองนะคะทั้งสองด้านเลยนะคะมีเซ็นเซอร์ให้แล้วตัวนี้ใส่ห่วงลากทั้งหมดเลยนะคะมีตัวลากไม่ว่าจะลากคนอื่นหรือเราลากเองนะคะได้ทั้งหมดเลยนะคะเพราะนี้ขุมพลังของ Raptor เลยค่ะ อันนี้เป็นด้านหลังค่ะออกแบบดีไซน์สีดำตัดสีแดงค่ะให้อารมณ์ความสปอร์ตค่ะภายในหรูหรานะคะมาดูด้านหน้ากันบ้างค่ะ นี่ค่ะตัวนี้ควบคุมนะคะด้วยสีส้มสีดำสีแดงนะคะตัดกันนะคะแล้วก็มีตัวไม้นะคะระบบ performance ทั้งหมดเลยนะคะเป็นขับสี่นะคะทุกคนเป็นขับสี่แล้วก็ตัวเกียร์ก็เป็น electronic shifter นะคะขับสี่ทั้งหมดเลยนะคะอารมณ์สปอร์ตเหมือนรถนักแข่งค่ะมี paddle shift ที่มือนะคะให้ความเร้าใจในแบบทุกๆนักขับขี่เลยค่ะที่ชอบความเร็วและแรงนะคะตัวนี้ค่ะคุณลูกค้าดูคิดว่านะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นที่หนึ่งเลยนะคะสำหรับรถกระบะเลยค่ะของมันต้องมีค่ะคุณลูกค้าถ้าแต่งแบบนี้นะคะซื้อไปแล้วนะคะ Raptor นี่คือราคาล้านเจ็ดล้านแปดนะคะแต่ซื้อไปแล้วยังแต่งอีกนะคะถ้าใครชอบแต่งแบบนี้นะคะแต่งได้ที่นุ้ยพระนครที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะคะเบอร์โทรนุ้ยค่ะศูนย์ หก ห้า เก้า สาม ห้า สาม สาม เก้า แปดค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ